สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ศิลปิน Reaction วันนี้นะครับอยู่กับโจเซฟซึ่งจะมา Reaction ผลงาน Performance Video ใหม่นะครับของพี่ LISA ชื่อเพลงว่า Moonlit Floor นะครับหรือภาษาไทยที่เรียกว่าจูบฉันบนฟลอร์เต้นรำท่ามกลางแสงจันทร์ยามราตรีนะครับอุ้ยโรแมนติกสุดๆว้าอ่ะวันนี้พร้อมจะ reaction มากนะครับเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรมาเรียบร้อยมีป๊อปคงป๊อปคอร์นมีน้ำโค้กน้ำโค้กนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันอุ้ยเปิดมาซีนแรก
Ooh la la la,
อูลาลาลา
ooh la la la. I'ma need to hear you say it out loud.
อุ้ยดูมีความเป็น international มากขึ้นมา
'Cause I love it when my name slips out your mouth.
อ่าบลิงค์
Love it when you ask caress my body. Right before you lace your kisses on me. Green eye French boy got me tripping. How your skin is always soft. How your kisses always hit.
อุ้ ย
How you know just where to. Green eye French boy got me tripping on that accent of your lips.
อุ้ยชุด เปิดไหล่เซ็กซี่มากเลยนะ
How your tongue do all those tricks. How you know just where to kiss me under the Paris twilight. Kiss me
อ่า
out on the moonlit floor.
โอ
Kiss me under the Paris twilight.
้
So kiss me, you fit in the whip to
เอ้ยเยี่ย
Truth is, I wasn't trying to meet nobody, baby. I was steady at my best. But when I saw you, I was like, I like that. Wasn't trying to break, baby, I fall back. And then I heard you say bonjour, baby. I was like, damn, yeah.
วู้
Got me tripping. Oh, your skin is always soft. How your kisses always hit. How you know just where to.
อ่า
French boy got me tripping on that accent of your lips. How your tongue do all those tricks. How you know just where to kiss
โอ้
Paris twilight. Kiss me out on the moonlit floor. Kiss me
อุ้ย
under the Paris twilight. Kiss me,
อ่า
Kiss me
Under the Paris twilight
Kiss me out on the
Moonlit floor
Kiss me under the Paris twilight.
โอ้ย groove เพลงดีมาก
So kiss me.
โอ้ยเขิน เขิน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  โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับเพลงของพี่ลิซ่าชื่อเพลงว่า Moonlit Floor นะครับ เป็นคลิปเอ่อ Official เลยคลิปทางการนะครับ พี่ลิซ่าปล่อยเองเลย เป็นคลิปการแสดงสดนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าในมิวสิกวิดีโอนี้มีอะไรบ้างนะครับผม เปิดมาตั้งแต่ซีนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่า Mood and Tone นะครับ จะเป็นโทน warm นะครับ เขาจะใช้แสงสีสีชมพู แล้วก็แสงสีส้มนะครับ โอ้ย สวยมากลุคนี้ อีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับ เวลาเขา cut แต่ละเฟรมไปมานะครับ เราสังเกตข้างหลัง ข้างหลังจะมีไฟสีส้มที่ตามไปด้วยตลอดนะครับ เทคนิคนี้เราจะเคยเห็นตอนที่พี่ลิซ่าอยู่ทางวง Blackpink เพลง How You Like That ก็ใช้เทคนิคประมาณนี้เหมือนกัน นั่นก็คือทำให้ตัวเฟรมเนี่ยขยับต่อไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่นะครับ ก็คือไฟที่อยู่ด้านหลังทำให้คนดูรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างจากซีนก่อนหน้านี้จนเกินไปนะฮะ เราจะเห็นว่าพอพี่ลิซ่าร้องไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะมองทะลุตัวเฟรมกล้องออกไปทำให้คนดูรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันกำลังดูคุณทำอะไรบางอย่างอยู่ และจู่ๆก็หันมาสบตา มันเป็นการ switch direction นะครับทำให้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ระหว่างที่คุณกำลังคุยกับอีกคนนึงแบบเรื่องความรักอยู่ จู่ๆคุณก็หันมาหาฉันอย่างเงี้ย มันทำให้คนดูรู้สึกว่าแบบโอ้ยโดนตกนะเนี่ย เอาจริงๆ แบบจู่ๆพี่ลิซ่าก็มองมาอะไรอย่างเงี้ย ตอนจบของท่อนฮุกนะครับ พี่ลิซ่าก็ร้องว่า how you know just where to อารมณ์เหมือนกับว่าคุณรู้ได้ไงอะว่าฉันชอบให้จูบตรงไหนอะไรเงี้ย พี่ลิซ่าก็เลยเล่นไหล่ด้วยนะครับ แบบเอ้ย how you know just where to มีความลูกเล่นแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยที่เล่นเนาะ ภาษาเทคนิคเขาเรียกว่า isolate ร่างกายนะครับ หรือ body isolation body คือร่างกาย isolation แปลว่าการแยกส่วนก็คือแยกส่วนใช้เฉพาะช่วงไหล่นะครับ แล้วถ้าทั้งตัวอยู่นิ่งเนี่ย ทั้งตัวเราจะเรียกว่า holding นะครับ holding หรือคงอยู่ reverse holding ก็คือเราจะใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยขยับแทนนะครับ เรียกว่า reverse holding กับ body isolation นะฮะอุ้ยพอดูไปแล้วพี่ลิซ่าแบบ melting moonlit floor แบบอ่าไม่ใช่แค่พี่แกละลายนะ คนเนี้ยคนดูเนี่ยละลายไปด้วยเลย
Kiss me, you fit in the whip to the flight to the sky, never down, baby, check my stats.
หลังจากที่พี่ลิซ่าร้องนะครับ so kiss me เราจะเห็นว่าเขามีการเปลี่ยน costume แล้วก็เปลี่ยนลุคของพี่ลิซ่าด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนไปอีกซีนเนี่ยเขาใช้ transition นะครับ หรือช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างเฟรมเนี่ยด้วยการ fade ให้เป็นสีดำแล้วค่อยๆ สว่างขึ้นมานะครับ อันนี้ในการทำเพลงในการทำมิวสิกวิดีโอการทำภาพยนตร์นะครับ การ fade ดำแล้วก็สว่างขึ้นนะครับ แทนด้วยภาพสายตาใช่ไหมเอ่ย คราวนี้เวลาเรากระพริบตาหนึ่งครั้งแล้วเปิดมาเจออะไรเป็นของใหม่ เราก็จะรู้สึกว่าแบบทำไมมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่เราหลับตามันน่าจะพิเศษมากเลย เขาก็ใช้ไอเดียตรงนี้ครับมาเป็น transition ในการเปลี่ยนระหว่างเฟสที่ หนึ่ง เข้าสู่เฟสที่ สอง นั่นเอง
You fit in the whip to the flight to the sky, never down, baby, check my stats.
พอเข้าเฟสสองปุ๊บ พี่ลิซ่าคงอยากให้แบบรสชาติเพลงมันแตกต่างจาก audio track ที่ปล่อยไป ท่อนที่ร้องว่า Never down baby check my stats มือกลองก็ช่วยแบบขยี้เพิ่ม impact เข้ามาปั้งปั้งปั้งนะฮะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างแตกต่างจาก Original Version ที่ปล่อยออกมานะครับ แล้วก็เป็น choice ที่ดีนะโจเซฟว่า
You fit in the whip to the flight to the sky, never down, baby, check my stats. You fit in the whip to the flight to the sky, never down, baby, check my stats.
แล้วพอเข้าเฟสสองนี่นะครับ พี่ลิซ่าก็เริ่มที่จะแบบเริ่ม represent วงแล้วนะครับทำให้รู้สึกว่าแบบไม่ได้มีแค่พี่ลิซ่าคนเดียวในคลิปนี้นะครับทำให้วิดีโอเนี่ยมีความเป็นชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ แล้ววงดนตรีโอ้โห มือกลองก็คือแบบ groove หนักมากแบบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกคนนึงถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นมือกีตาร์เนาะ มือกีตาร์ก็แบบโอ้โห on the mood สุดๆเลย โอ้ซีนที่พี่ลิซ่าหันหลังนะครับ เราจะเห็นว่าแบบเขาใช้ไฟส่องเข้ามาเนาะ เป็นไฟ follow เนาะ ไฟ follow ก็ทำหน้าที่ที่แบบว่าส่องคนเดียวเด่นๆไปเลย เราจะเห็นความแตกต่างระหว่างสองสีนี้ด้วย ไฟ follow ที่ส่องลงมาเนี่ยเป็นโทนสีขาว ซึ่งทำให้รู้สึกว่าแบบเป็นไฟเย็นนะครับ และสภาพแวดล้อมรอบๆนะครับ จะใช้ไฟสีส้มนะครับ สีส้มก็จะเป็นไฟโทนร้อนนะครับ ซึ่งพอมาสวิชตัดกับสีไฟโทนเย็นแล้ว มันทำให้แบบว่าโอ้พี่ลิซ่าเด่นออกมาจากฉากอีกทีหนึ่งพอถึงท่อนนี้นะครับ Ooh that French boy got me tripping จะเห็นว่าเขายังใช้การแพนกล้องเหมือนเดิม แต่ว่าเขาพยายามที่จะนำเสนอพี่ลิซ่าในสองลุคเลย คือลุคที่ปล่อยผมกับลุคที่มัดผมนะครับ พอแพนกล้องออกไปเนี่ยเขาก็สวิชเป็นพี่ลิซ่าเหมือนเดิมนะ แต่ลุคเปลี่ยนไปนะครับ การถ่ายทำสองรอบนะครับ แล้วเอามาตัดรวมกันโดยที่วิธีการถ่ายเหมือนกันเนี่ย มันทำให้เกิด continuity นะครับ พอถึงซีนสุดท้ายนะครับ เขาก็เริ่มแพนกล้องจากที่พี่ลิซ่ายืนอยู่กลางเวทีเนี่ย แพนไปที่ไฟเลย อาจจะเป็นการแทน symbolic นะครับ symbolic แปลว่าสัญลักษณ์เนาะ อาจจะแทนสัญลักษณ์นั้นด้วย moonlit floor หรือแสงจันทร์นะฮะ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ respect เลย โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมกับการ reaction เพลงใหม่ของพี่ลิซ่านะครับ เป็นคลิปการแสดงสดด้วย performance video ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ห้ามกด report นะฮะ ถ้าทุกคนอยากให้ผม reaction เพลงไหนต่อนะครับ อยากให้เจาะเทคนิควิดีโอเพลงไหน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นะครับ ผมจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย Kiss me.
Ooh la la la. Ooh la la la. I'ma need to hear you say it out loud. 'Cause I love it when my name slip out your mouth. Love it when your eyes caress my body. Right before you let your kisses on me. Green eye French boy got me tripping. How your skin is always so, how your kiss is always hit, how you know just where to. Green eye French boy got me tripping on that acid on your lips. How your tongue do all those tricks, how you know just where to. Kiss me under the Paris twilight. Kiss me on the moonlit floor.
Kiss me under the Paris twilight. So kiss me. You fit in the white to the fight to the sky, never down, baby, shake my side. Truth it wasn't trying to meet nobody, baby, I was out to get my bag. But when I saw you, I was like, I like that. Wasn't trying to break, baby, I fought back. But when I heard you say bonjour, baby, I was like, damn. Green eye French boy got me tripping. How your skin is always soft, how your kiss is always hit, how you know just where to. Green eye French boy got me tripping on that acting on your lips, how you tongue do all those tricks, how you know just where to. Kiss me under the Paris twilight, kiss me on the moonlit floor, kiss me under the Paris twilight. So kiss me. Ooh, that French boy got me tripping. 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 Kiss me under the Paris twilight. Kiss me on the moonlit floor. Kiss me under the Paris twilight. So kiss me.